สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือหนึ่งกับสี่ สามกับหกนะ เราจับสามกับหกให้เด้อ สามศูนย์สามหนึ่ง สามสี่สามหก ที่จริงมันต้องสามห้าสามหกสามเก้านะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่ หกเจ็ดหกเก้าเนาะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งสามหกหกสามสามสี่สี่สามหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ หนึ่งสี่สองสี่สามหกสี่สามหนึ่งหนึ่งสามหกนะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งสามหกหกสามสี่หกหกสี่นะคะ ของเราก็เข้าหนึ่งหกอยู่เด้อ ต่อไปบ่าย เก้ากับสองแปดกับหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าแปดสองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองหกสองเจ็ดสองเก้า เก้าสองหกแปดหนึ่งห้าหนึ่งเก้าสองสองแปดหนึ่ง จับคู่ก็เก้าสองสองเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปด เก้าหนึ่ง อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อของเรานี่มันบ่ายเช้ามาเข้าบ่าย แต่เช้านี่เข้าตรงๆแต่เช้ามาเข้าบ่ายรอบบ่ายเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ